สําหบดีท่านผู้ชมมือนี้แสงสุรีมาเลาะซื้อของกินอยู่ตลาดลุดตัดหนองคายประเทศไทยนั่นเองเนาะตอนนี้ก็มากับหลานสองคนะหลานซ้ายเบิรตสองตอนนี้ก็กํลาลังเดินเบงของยุคของกินเนาะว่าเสี่ยวยังดีเาลาะไปเลาะมาเนาะได้ของอย่างกินแน่มาสมน้ํากันเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ลมกำกำกับหลานว่าโอ้ไปเลาะซื้อขนมให้อ่าคินนี่ก่อนน้นองคนี่ถ่ายอยู่เหือนเนาะตอนนี้ก็มเลาะเบิ่งขนมให้คนนี่เนาะีเอาตัวนี้และทีนี้เอาลบัดนี้ก็มาหาซอกซื้อของกินเนาะเป็นเนื้อเป็นเนื้อสัตว์นเนื้อหยงังเนาะก็เบิง่งกําลังเบิง่งอยู่ว่าสิเอาหยังดีเนาะก็บอกพนักง,ง,งานเอาให้แล้วบันี้เฮากมาคีเอาซิ้น นาะนนี่อันเป็นสิ้นไก่เด้อนี่ก็สิ้นไก่ไปอืมได้แล้วนี่ก็เบิ่งไปอีกว่าสยังอีกเนาะนี่ก็ลบไปนี่สิเบิ่งเอาไปนี่ก็สิเอาสิ้นไก่อีกเนาะปีกไก่อันนี้นะสิิคีบเอาปีกไก่เนาะสิเอาจักโลนึงนี่ก็คีบเอาอัน ตลาดเพือนสิวางขายแบบนี้พี่น้องอผู้ใดอยากดได้หน่วยได้หลายเ็าคคีบเอาแล้วก็เอาไปให้พนังงานเพือนซั่งให้นาะเป็นเงินท่าใดแล้วเพิ่งก็ติดแต้มใส่ให้ว่าราคาตัวใดท่าใด,ด,ดแล้วบัดหอดบนอจ่ายเงินแล้วเขา็ไปจ่ายเงินอยู่มองส่าพนักง,งานจ่ายเงินบุญเลยเนาะพี่น้องนี่ก็เอาสองประมาณนี้แหละโอเคละนี่ปีไก่เนาะเขาสิเอาอย่างอีกแล้ก็บเบิรงไปเนาะ อันนี้ก็ได้อโคกอนาเอ็กไก่คือว่าหลายโพดเอกไก่เดี๋ยวสิไปแ่งเอาตัวนั้นแน่ก็สิคิบออกน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอาอย่างเล็กละหน่อยเพราะว่าเอาไปก็มันเกิดสิกินบทันเพราะมีแต่อสองไม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่เอาตัวนี้ออกแม่แล้วก็สิไปเอาตัวไมอีกเนาะเห็นตัวไมแล้วก็เลยว่าสิเอาไปเอาตัวไมอีกแน่อิเบิงเบิงไปว่าสิเอาหย่างเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้เขาก็สิมานี่กระําพนังงานมาอันนี้เท่าไรอันนี้เท่าไรเพราะว่าอันบ้ฮู้ว่าพื้นติดตัวใดแม่นตัวใดก็สิมาเอาถุงยูนนี่เนาะพี่น้องนี่อันนี้เขาก็มาเอาถุงนี่มาใส่อาหารเนาะมาใส่สินเนาะนี่ก็สิเอาประมาณนี้นี่ กำลังงานกำลังเอามาใส่ไมเ้เกษีอ่นี่เอาตัวนี้พอแล้วนี่เกษิเอาตัวไมอีกเนาะเมื่อเพิ่งพี่น้องนี่เพิ่งวางขานะ่เนี่ยปาทูมึงแงามงามพี่น้องเลยนี่บ้านเพิ่นเห็ดงามงามเลยพี่น้องนี่ให้บ้านเฮาเห็ดงามแบบนี้ได้เนาะนี่นี่ปลาป่าทั้งหลายนี่นี่งามงามเลยพี่น้องเห็นบะปลาทูเพิ่นวางไว้นี่ นี่เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็ว,วางไปแบบนี้เลยอันนี้ปลาแซลมอนเนาะปลาแซลมอนกับสิบประมาณนี้เข็นก็เ h ็ดเป็นแพกเป็นแพกเนาะผู้ใดมักแบบซอยผู้ใดมักแบบตอนก็เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ทุกอันก็มีราคาราคาอยู่เบิดเนาะนี่กระสี h ็ดแบบสะอาดสะอางแบบนี้เนาะนี่อันนี้ก็เป็นโซนไข่อ่า เครื screws, uh, ่องอันเป็นผลไม้อย่างเนาะเป็นบักนาวเป็นบักหุงเป็นบักเล่นอย่างต่างๆเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็สิเป็นซ้นเอ่อขายมังไม้คือกันนี่มังไม้สําหรับกินมักไล้แซงเนาะอืมอันนี้ก็มักได้แซงกะมักเอาเป็นกิโลก็เอาหรือว่าเฮาสิเอาตามใจเฮาก็สิเอาเนาะแมคแอปเปิ้ลสิมักอะโวคาโดสิเนาะ นี <N> ่อบาคาโดบ้านเพื่อนกสิปานนี่เนาะอันแบบนี้เอาไว้ปาคโดแนวอันน้อยๆอยันนี้คีวีเนาะคีวีก็อ้นี่เป็นตแซ่บอยู่ได้นี่นใหญ่นี่เฮาสิเอาหเฮาก็จับจับจับใส่อ่ล่อเขียนไปเนาะพี่น้องเนาะน้เฮาก็สิไปจ่ายเงินอยู่อนมองพนักงานเพิ่นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ลอดช็อปเอาเนาะสิเอามาแอปเปิ้ลอืม นี่นี่แอปเปิลสีแดงแอปเปิลสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็สีมีเฮดเฮดก็มีหลายประเภทอยู่เนาะนี่อีประมาณนี้พี่น้องก็เลือกเอาว่าสีเอาอย่างลอย่าง,างมีสาลีมีอย่างพักมีแครอท นี่พักหอมพักหยางก็ไม่ลยหลายอย่างนี่เป็นกระเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บเบิ่งสบายเนาะคนก็วางลงแบบซีแบบสีเนาะเป็นพักเป็นหยางก็ได้แล้นก็เสีลาะไปเอาสหยางเราต้องการนะเนาะเบิง่งโซนนี่ก็เป็นสิ้นอีกเนาะนสิ้นนี่ก็จะเอาสิ้นอีกจะเสียสิ้นอย่างดีอย่างดีนี่ได้สองสามธงละนี่ นี่เออตันี้เฮาก็ให้พนักงานอันนั้นก่อนเนาะติเพิ่นสร้างแล้วก็ติดสแตมให้ก่อนเนาะนี่ก็สิประมาณนี้นี่นก็สิสร้างแล้วก็ติสแตมเป็นจักขีดจักกิโลแล้วเพิ่นก็สิอ่าไล่ราคาออกมาแล้วก็สิติดใส่เป็นทงเป็นงให้เฮาเนาะแต่ว่าบ่ได้ใายอยู่นี่ดอกพี่น้องสิเอาออกไปใชอยู่หม่องอันแคชเชียร์เพิ่นบ่งทางออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เกสิประมาณนี้ตลาดิ่นเนาะตลาดโลดตัดหนองคายเนาะเกสิประมาณนี้นี่มันเเป็นโซนเป็นโซนเนาะตอน,นี้ค่ะตาแต่ำกำลังถามพนักง,งานว่าอันนี้ม็นสิ้นอย่างอันนี้ม็นสิ้นอย่างเนาะเขาอ,อยากได้ตัวนี้พนักง,งานเพิ่นก็บอกว่าเออให้ลูกค้าคีบเอาเลยเด้อเขาอยากได้เขากะคีบเอาเนาะอันนี้กกสิเป็นสิ้นหมูมุนเนาะพี่น้อง าสิ้นหมูมุนเราะกระสเอาจังหน่อยหนึ่งเนาะนี่กระสิประมาณนี่ให้พนังงานเลยนี่ให้พิ่นสั่งเลยโอเคบานนี้เราก็ได้ของกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระสินิเกียมยางกลับบ้านแล้วเนาะนี่อันนี้ก็สิเป็นโซนของอาหารของหวานของอย่างเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แสงสุรีก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอขอมาบขอบใจท่านผู้สมที่สมคลิปแสงสุรีแต่ต้นจนจบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจแสงสุรีเด้อสำหรับคลิปนี้แสงสุรีขอคำลาค่าจากไปก่อนสบายดี